เกศศิรีนะคะในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา พอดีผอ.ติดภารกิจนะคะอยู่ที่เบอร์ลิน เกศศิรีก็เลยมาเป็นตัวแทนผอ.
ผมก็มาในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสยามสิริมงคล ซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจสำคัญยิ่งนะครับก็มาร่วมในการแถลงข่าวการประกวดธิดาช้างไทยแลนด์ 2023 ที่ร่วมกับทางเดอะมอลล์ในวันนี้
และแม่แหม่มนะฮะจะมอบของที่ระลึกให้กับคุณปีชาลิมอ่วนนะครับผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัดครับ รวมไปถึงนะฮะคุณเกศศิรีสมบูรณ์ศิลป์นะครับรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดนครราชสีมานะครับ และในลำดับถัดไปนะครับนะฮะจะได้เรียนเชิญสำหรับผู้สนับสนุนนะครับมอบเงินนะครับแล้วก็รวมถึงการสนับสนุนให้กับแม่แหม่มของเราด้วยนะครับ
เกิดมามีปัญญาธิการได้เป็นล้านยาโม ตัวไม่เล็กไม่โต80 กิโลขั้นต่ำล้ำค่า
เชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับนะร่วมในการถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ด้วยปรารถนา ดีให้โลกนี้น่าอยู่
มาฝั่งนี้ได้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ
ธิดาช้างเมืองยา เดอคาโซพ
เชิญเลยีครับเชิญเลย
ส่งความปรารถนาดีโลกนี้น่าอยู่ธิดาช้างเมืองยาเดอคาโซพีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลันลาธิดาช้างเมืองยาเดอคาโซพีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลัน
คุณแม่ แม่แหม่มใช่ไหมฮะ นะฮะ ด้านล่างได้นะครับ
ลา
จริงๆด้านล่าง ได้ครับด้านล่างก็ได้ เดี๋ยวน้องๆธิดาช้างนะฮะที่สวมมงกุฎด้านล่างก็ได้นะ มาเลย
เกิดมามีปัญญาธิการได้เป็นล้านยาโม ตัวไม่เล็กไม่โต80 กิโลขั้นต่ำล้ำค่า ด้วยปรารถนาดีให้โลกนี้น่าอยู่
ไหมฮะตอน นี้นะครับ
ธิดาช้างเมืองยา
เรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้ว
เลอคาโซภีส่งความปรารถนาดี
ย ขอบพระคุณนะฮะทุกท่านด้วยนะครับนะฮะ
ให้โลกนี้น่าอยู่ธิดาช้างเมืองยาเลอคาโซภีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลันลาธิดาช้างเมืองยาเลอคาโซภีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลันลา
และที่เห็นแน่นอนนี่คือน้องอรไทยปรบมือน้องน่ารักมาก นี่คือมงกุฎเรือนใหม่นะครับนี่
เกิดมามีปัญญาพิการได้เป็นล้านยาโมตัวไม่เล็กไม่โต
<laughs> เนาะแล้วน้องอรไทยน่ารักมากๆนะครับ แม่แม่นะฮะรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
80 กิโลขั้นต่ำล้ำค่า ด้วยปรารถนาดีให้โลกนี้น่าอยู่ ธิดาช้างเมืองยาเลอคาโซภีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้น่าอยู่ธิดาช้างเมืองยาเลอคาโซภีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลันลาธิดาช้างเมืองยาเลอคาโซภีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลันลา
ใครกินหมดกินเร็วกินไวกว่ากัน1 2 3ไปเลย เพราะว่าอรไทยหิวมาก
เกิดมามีปัญญาพิการได้เป็นล้านยาโม
น้องอรไทยหิวมาก
ตัวไม่เล็กไม่โต80กิโลขั้นต่ำล้ำค่า ด้วยปรารถนาดีให้โลกนี้น่าอยู่
โอ้
ธิดาช้างเมืองยา
ธิดาช้างควีนนี่ก็คือแบบ
เลอคาโซภ
อย่างเดียวเลียนะยัดอย่างเดียวเลยนะ
ส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้น่าอยู่ธิดาช้างเมืองยาเลอคาโซภีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลันลาธิดาช้างเมืองยาเลอคาโซภีส่งความปรารถนาดีให้โลกนี้ลันลา
เอา กินอย่างเพลิดเพลินเนาะ เป็นการกินอย่างแบบเพลิดเพลินดี อรไทยเป็นไงลูก ได้สู้ สู้ได้สู้ อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ค่ะก็ ปีนี้นะคะก็อยากเชิญชวนนะคะสาวๆที่มีรูปร่างนะคะ plus size หรือว่ามีน้ำหนัก 80 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ ก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวธิดาช้างไทยแลนด์ของเราได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเรามีการจัดการประกวดด้วยกัน 6 ภูมิภาคนะคะ สนใจหรือว่าอยู่ใกล้ภูมิภาคไหนก็สามารถลงสมัครได้ที่ภูมิภาคนั้นๆนะคะ หรือว่าเข้าไปในที่ Facebook นะคะ แล้วก็ search ไปเลยนะคะว่าธิดาช้างภาคตะวันออกเฉียงเหนือธิดาช้างภาคกลางนะคะ หรือว่าภาคที่เราสนใจค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นกระบอกเสียงให้สาว plus size รวมถึงทำกิจกรรมเพื่อสังคม แล้วก็ดูแลน้องช้างของเราด้วยค่ะ
เช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างไหนนะคะ น้ำหนักแบบไหนความสวยแบบไหนเรามาโชว์ความมั่นใจของเราณเวทีนี้ค่ะ ได้เปิดโอกาสไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะคะ แต่เราเปิดกว้างไปจนถึง LGBTQ+ นะคะ มาโชว์ความสวยมาโชว์ความมั่นใจกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ